Idea ทำเงินจากการ work from home ทำอะไรได้บ้าง สวัสดีค่ะทุกคนมาดามแนสมาแล้วค่ะ กับ special live นะคะที่เป็นเซอร์ไพรส์มาก ๆ เลยนะคะ ในยามค่ำคืนนี้นะมีคน inbox มาไถ่ถามกันนะว่าเอ้ยช่วงนี้ถ้าไม่อยากลงทุนอสังหาริมทรัพย์หรือว่าไม่อยากทำอะไรอะ่ะแล้วต้อง work from home นะ แล้วก็จะต้องทำยังไงดีนะ มี Idea อะไรไหมที่จะทำเงินจากอสังหาริมทรัพย์ในช่วง work from home ได้นะคะ บางคนก็แบบว่า เอ้ย work from home ก็อาจจะ งงงวยกับกับตารางงานนิดนึง เพราะว่าสังเกตไหมบางครั้งเนี่ย เวลาที่เราทำงานที่บ้านเนี่ย เรารู้สึกว่ามันยุ่งมันเหนื่อยเหนื่อยมากกว่าทำงานที่ออฟฟิศอีกนะ เพราะว่ามันมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยที่ต้องทำเนี่ยจะเรื่องอาหารสามมื้อเนี่ยจะคนในครอบครัวยิ่งถ้าใครมีลูกนี่โอ้ยลูกก็เรียนออนไลน์ แม่นะก็ต้องทำงานที่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะออกจะ โอละเวงกันนิดนึง วันนี้เนี่ยที่มาดามแนสจะมาทำ Special Live ที่บอกว่า Idea ทำเงินจากการ work from home ทำอะไรได้บ้างนะ บางครั้งอ่ะคนก็จะมองว่าตัวเองต้องพร้อม นะอ่ามันเขาเรียกว่ามีข้อจำกัดไปซะทุกเรื่อง บางคนเนี่ยหาโอกาสในทุกปัญหานะ บางคน อมองเห็นปัญหาในทุกโอกาสนะ มันก็จะคิดไม่เหมือนกัน มาดามแนสเองเนี่ยก็ เหมือนเอา Idea มาเล่าให้ฟังนะว่า สำหรับโควิดแน่นอนเรื่องของการที่เราจะให้คนมาพักที่บ้านหรือว่า Idea ในการเขาเรียกทำเหมือนกับ Airbnb เนี่ยมันก็ต้องตัดไปแล้วใช่ไหมเพราะว่าเรากลัวเรื่องโรคภัยต่างๆนะทีนี้เนี่ย ถ้าจะ work from home อ่ะมันทำอะไรได้บ้าง ก็อย่างที่บอกว่าโชคดีมากที่โลกเราเนี่ยเมื่อไม่นานมากเนี่ยนะประมาณสักแบบ สี่ห้า ปีเนี่ย คนก็ให้ความสนใจกับเรื่องของโลกออนไลน์มากขึ้น มีการซื้อขายกันในโลกออนไลน์เยอะมากนะคะ ก็พีคที่สุดเนี่ยก็คงเริ่มเริ่มมาเมื่อ ประมาณเนี่ยสัก สี่ห้า ปีมาแล้วนะคะ และพอยิ่งมาใกล้ๆช่วงที่โควิด คือตั้งแต่ปีที่แล้วต้องบอกเลยว่า คือเป็นช่วงที่ทุกคนเนี่ยหันมานะคะ เรียนรู้การสั่งซื้อของทุกอย่างจากออนไลน์ ยกง่ายๆนะอย่างอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างมาดามแนสเนี่ยปกติเราก็ชอบไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมได้ไปช้อปปิ้งได้ไปเลือกจับหยิบของใช่ไหมทุกๆคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะรู้สึกชอบในการที่เราเนี่ย ได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตได้ไปดูของได้ไปดูสินค้าที่มันอัปเดตใหม่ๆ แล้วก็ซื้อกลับเข้ามาบ้านขนมนมเนยอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมทีนี้เนี่ย เราก็คุ้นชิน แต่ทีนี้เนี่ยอย่างช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า เรากังวลมากกว่าในการที่จะออกจากบ้าน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ในการที่จะ ซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตจากทางออนไลน์ ซึ่งมาดามแนทเนี่ยก็ทดลอง สั่งของด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นผักนะคะ เป็นผลไม้ เป็นเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง มันก็จะมีหลาย ๆ แบรนด์นะที่ให้เราเนี่ยเลือกที่จะสั่งใช่ไหมคะ ทีนี้มาดามแนทเนี่ยก็เลือกแบรนด์หนึ่งแล้วปรากฏว่า เขาก็จัดการส่งได้ตรงเวลา มีการโทรนะคะ แจ้งนัดหมายอะไรเงี้ย แล้วก็ส่ง แล้วตอนที่เขาส่งเนี่ย ข้าวของที่มาเนี่ยมันก็คุณภาพดีนะ เพราะบางที่เนี่ย บางทีอ่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่แชร์กันนะ เพื่อนบางคนสั่งของออนไลน์มาเนี่ยเป็นผลไม้แต่ออกมาแล้วแบบ ดูแล้วหน้าตามันแย่มันใช้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ย แต่โชคดีว่าพอติดต่อไปแล้วเนี่ย ทางต้นทางก็คือทางห้างนั้นน่ะเขาก็คืนเงินให้นะคะ แต่มันก็แอบเสียเวลานิดนึงนะ เพราะได้ของมาเราก็อยากจะใช้เราอยากจะทานเลยอะไรเงี้ย เราจริงๆเราไม่ได้อยากจะได้เงินคืนนะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับเรื่องของการเรียนรู้เรื่องออนไลน์ แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้ พ่อแม่เองก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้มีใครบ้างคะเวลาแบบเรามีไลน์คุณพ่อคุณแม่ก็จะมีสวัสดีวันจันทร์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีวันอังคารนะ ก็จะเป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วที่เราจะเห็น คนที่สูงอายุนะคะเขาเล่นไลน์กันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจินตนาการไม่ออกเลยเนาะว่าเฮ้ย เขาจะใช้ไลน์กันเป็นแบบเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าแค่มือถือโทรเข้าโทรออกได้ก็ดีแย่แล้ว แต่ตอนนี้คือถ้าใครเล่นไลน์ไม่เป็นเนี่ยเชยมากต้องบอกอย่างนี้นะ แล้วยุคนี้มันมัน คนที่ทำเงินน่ะ จากการ work from home ที่มาดามแนทเห็นมีเยอะมากๆนะ Idea เนี่ยมันมีหลากหลายมากเดี๋ยวนี้มันมาดามแนทจะเล่าให้ฟัง เช่นบางคนนะเขาอะ ไปเรียนรู้เพิ่มเติมเรื่องการที่จะดูดวง จากไพ่อะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ใช้วิธีที่ไลน์วิดีโอคอลอย่างเงี้ย โทรคุยแล้วก็จับไพ่ทายกันอย่างนี้ก็มีนี่ก็คือ Idea จากการแบบ work from home แบบไม่มีต้นทุนเลยนะคุณอาจจะมีต้นทุนในแง่ที่คุณไปเรียนเรื่องของการดูดวงจากการจับไพ่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็จะมีแบบแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกไปเรียนที่ไหนซึ่งมันก็มีแบบที่ไม่ได้ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะก็มีเหมือนกันเงี้ยยิ่งเศรษฐกิจช่วงนี้ต้องบอกว่าธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ การพยากรณ์นะการดูดวงในศาสตร์ต่างๆนี่คือต้องบอกเลยว่าฮอตฮิตมากอันนี้ไม่ใช่ว่าอุ้ยตัวเองดูจนเยอะ คือก็เป็นคนที่ก็ดูบ้างนะคะแต่ว่าจากการที่ได้รู้จักคนนะคะหรือว่ามีเพื่อนๆในทางโซเชียลเวลาเขาโพสอะไรอย่างเงี้ยรู้เลยว่าตอนนี้คนคือดูเช็คเรื่องของอ่าดวงชะตาอะไรกันพอสมควรเลยคงจะเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจยุคนี้นะคนก็ต้องอยากได้ความมั่นใจเวลาที่จะลงทุนเพิ่มหรือทำอะไรเนี่ยค่ะทีนี้เนี่ยก็เป็น Idea ว่าจริงๆแล้วอ่ะมาดามแนทเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าคนเราเนี่ยนะไม่ควรที่จะมีรายได้ทางเดียวคุณต้องมีรายได้สามทางซึ่ง เราจะพูดอยู่เสมอว่าเอาง่ายๆเลยเราควรจะมีแบบรายได้แบบเขาเรียกว่าทุกวันเหมือนเราขายของเงี้ยมันก็จะมีเงินเข้ากระเป๋าเราทุกวันใช่ไหมคะนี่คือรายได้แบบที่หนึ่งอันนี้แยกเป็นประเภทก่อนนะรายได้แบบที่สองก็คือเงินมาแบบเป็นรายเดือนนะเหมือนคนทำเป็นมนุษย์เงินเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าแล้วคุณอาจจะไปขายของด้วยหลังจากวันวันหยุดหรือเลิกงานเนี้ยคุณก็จะได้เป็นเงินเป็นรายวันอีกใช่ไหมและอย่างที่สามคืออะไรที่มันเป็นแบบโปรเจกต์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีเรื่องของอ่าก็คือในเรื่องของรายได้ที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรสักอย่างนึงคุณอาจจะหาลู่ทางเช่นว่าคุณอาจจะลงทุนอะไรหรือว่า ขายอะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้ขายได้เร็วทุกวันแต่ว่ามันเป็นโปรเจกต์เช่น ถ้าของมาดามแนทเนี่ยก็จะแนะนำว่า มันเช่นเรื่องการขายอสังหาริมทรัพย์บางบางชิ้นนะคะมันไม่ได้ว่าจะขายได้ทุกวันมันอาจจะแบบสามเดือนถึงจะขายได้ในชิ้นนี้ที่เป็นมูลค่าเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมีเขาเรียกว่ารูปแบบของรายได้เนี่ยหลากหลายช่องทางเพื่อเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกกันกันเหนียวเอาไว้เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้นะเขาบอกว่าเราก็จะกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าแมวเก้าชีวิตที่ฆ่าไม่ตายนั่นเองไม่มีรายได้ทางนึงอีกทางนึงเราก็มีนะอ่าถ้าทางนี้มันแย่อีกทางนึงก็มีแต่ขอแนะนำว่าไม่ควรจะเป็นอ่า เขาเรียกว่าธุรกิจเดียวกันเหมือนกับเช่นว่าถ้าเราทำธุรกิจท่องเที่ยวอย่างเงี้ยและทุกอย่างอิงกับการท่องเที่ยวหมดอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะพอช่วงเจอเศรษฐกิจแบบเนี้ยคือการท่องเที่ยว ไม่มีปุ๊บมันก็คือหายไปทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าควรจะเป็นธุรกิจที่มันอาจจะเอื้อกันแต่ไม่ต้องเป็นในลายเดียวกันทั้งหมดในลายเดียวกันคือเหมือนธุรกิจเดียวกันทั้งหมดอย่างเงี้ยนะคะเหมือนอย่าง ที่มาดามแนนและทีมงานนะคะเราดูแลอยู่เนี่ยเราดูแลหลากหลายไม่ใช่แค่การเรื่องขายอสังหาริมทรัพย์อย่างเดียวอย่างเมื่อก่อนเนี่ยปกติเราก็จะเน้นที่ลูกค้าต่างชาติใช่ไหมคะแต่เรารู้ว่าลูกค้าต่างชาติเนี่ย ไม่ได้มาในเมืองไทยเราก็ต้องปรับตัวในการที่เราเนี่ยจะดูแลลูกค้าชาวไทยที่เป็นคนซื้อบ้านอยู่เองหรือว่านักลงทุนด้วยอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องมาเรียนรู้ปรับตัวอย่างเงี้ยนะคะแล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะอย่างที่มาดามแนทเล่าให้ฟังอะเมื่อตอน เมื่อตอนกลางวันนะเราเล่าในไลฟ์ถ้าใครแบบเข้ามาไม่ได้ดูก็อาจจะไปต่อตามดูนั้นอันนั้นอีกทีในเรื่องรายละเอียดคือเคยบอกว่าตอนนี้มันเขาเรียกว่าการเช่าสำนักงานใหญ่ๆราคาสูงๆเนี่ยมันกลายเป็นภาระไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้คนสามารถทำเงินหลักแบบต้องเรียกว่าหลักเป็นหลายร้อยล้านนะหรือถึงหลักพันจากเรื่องของออนไลน์ก็คือไม่ต้องมีหน้าร้านเลยไม่ได้เช่าสำนักงานอะไรแพงๆแล้วก็ไม่ได้ต้องจ้างพนักงานเยอะๆเลยเขาก็สามารถทำเงินได้นะคะซึ่งอันนั้นน่ะทุกคนก็เรียนรู้ได้ซึ่งมาดามแนทก็ต้องบอกว่าตัวมาดามแนทเองก็เรียนรู้เหมือนกันนะไม่ใช่แบบว่าอุ้ยพูดนี่เธอแบบเก่งแล้วทำไม่ใช่มาดามแนทก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์นะเรื่องของการทำช่อง YouTube อ่าช่องมาดามแนสนะหรือว่าการทำให้ความรู้การเขียนเพจหรือทำอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าทุกคนมันก็ต้องผ่านการเรียนรู้เหมือนกันทีมงานมาดามแนทก็ต้องผ่านการเรียนรู้ปรับตัวกันทุกคนไม่ใช่ว่าเอ้ยทำแล้วแบบเธอมีพรสวรรค์ไม่ใช่แต่มันต้องอาศัยเขาเรียกว่า พรแสวงแล้วเราต้องรู้ว่าโลกยุคนี้เงินมันไปอยู่ที่ไหนตลาดมันไปอยู่ที่ไหนนะเพราะทุกคนมี มือถือ เราต้องบอกว่าเงินและตลาดมันคืออยู่ในมือเราทุกคนนะคะเขายินดีที่จะจ่ายเงิน ถามตัวเองอย่างเงี้ยว่าเรา work from home อยู่บ้านเนี่ยเราโอนเงินวันหนึ่งกี่ครั้งแล้วโอนไปค่าอะไรบ้างลองจดดูสิคะมีใครไหมคะแบบว่า ซี เอฟ ของนะ ช่วงค่ำช่วงดึกส่วนกลางวันก็ สั่งกดสั่ง ซื้ออาหารตามเขาเรียกว่าการที่ให้บริการต่างๆนะที่เขามีอยู่นะแอปต่างๆหรือมีไหมที่เราแบบว่า เอ้ยของบางอย่างเราเราไม่มีเราไม่อยากออกไปข้างนอกเราก็กดเข้า ออนไลน์ร้านค้าออนไลน์ต่างๆเราก็กดสั่งเนาะคือเราต้องถามตัวเองว่าถ้าเราเองอ่ะก็จ่ายเงินทางออนไลน์จากมือถือของเราเหมือนกันแล้วทำไมคนอื่นจะไม่ล่ะใช่ไหมคะเราก็ลองมาดูว่า แต่ต้องบอกกันนะคะว่าอย่าทำอะไรที่มันไกลตัวเกินไป ถ้ามันไกลตัวเกินไปกว่าจะเรียนรู้อะไรได้โหแบบมันเหนื่อยแล้วมันจะทำให้ท้อ อะไรที่มันใกล้ตัวค่ะเราทำได้อย่างเช่นบางคนนะคะเขามีฝีมือทำอาหารมีน้องคนนึงนะที่เป็นพนักงานที่ สำนักงานที่หนึ่งที่มาครอบครัวมาดามแนทเนี่ยทำอยู่ใช่ไหมคะเราก็จะมีช่วงแบบสลับกัน work from home บ้างอะไรบ้าง น้องเขาทำยังไงไหมคะน้องเขาเนี่ยมาทำงานประจำแต่ว่าเขาอะนอกจากนั้นเขาก็ยังมีแบบให้คนสั่งอาหารมาเขาก็ได้อย่างวันเสาร์อาทิตย์หรือวันที่เขา work from home ก็คือออเดอร์อาหารได้ก็ทำอย่างเดียวเองคือเมนูเดียวนะคะไม่ต้องกลัวว่าใครจะเบื่อเพราะเมนูเดียวเนี่ยคนที่กินเขาไม่ได้กินซ้ำกันอยู่แล้วบางคนก็คนนู้นสั่งคนนี้สั่งใช่ไหมคะเขาก็เอาฝีมือที่เขาชอบทำอาหารนี่แหละมาทำหาเงินเห็นไหมคะ ก็คืออันนี้ก็คือ Idea ง่ายๆอย่างมาดามแนทเองเนี่ยอยู่บ้านใช่ไหมคะอย่างเมื่อก่อนเราก็คุ้นเคยกับการทำอะไรที่ออฟไลน์เนอะมีสำนักงานมีออฟฟิศมีทีมงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยหรือมีทีมงานมา support มาดามแนทก็ต้องเรียนรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิด work from home มาดามแนทก็ต้องเรียนรู้ว่าต้องทำไลฟ์คนเดียวอ่าต้องทำยังไงหรือว่า มีคนช่วยน้อยมากหรือว่าเป็นคนในบ้านช่วยแทนที่จะเป็นทีมงานที่แบบมือแบบ professional ช่วยกันอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีละมาดามแนทก็ต้องอ่ะ โอเคมานั่งทำไลฟ์ตามเวลาเดิมที่เราเคยทำหรือว่า มาให้ความรู้หรือว่าแบ่งปันประสบการณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็ทางออนไลน์อะไรเงี้ยเราก็จะแบบปรับไปเป็นแพลตฟอร์มแรกๆเราก็เรียนรู้เรื่องเมื่อก่อนไลฟ์มาดามแนทก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำยังไงบ้างก็ต้องฝึกฝนนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทางเพจทาง Facebook แล้วเราก็เรียนรู้เรื่องการอ่าไปที่ช่องของ YouTube ใช่ไหมพอไป YouTube แล้วอ่ะตอนนี้มันก็มี TikTok Instagram ซึ่งมาดามแนทเองก็พยายามเรียนรู้เหมือนกันว่าให้ตัวเองเนี่ยทำคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งแล้วอะแล้วมันไปได้หลายๆแพลตฟอร์มอย่างนี้นะคะ ถ้าใครนะคะที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วคิดว่าเฮ้ย แหมที่พูดมาเรื่องอะไรก็ออนไลน์ออนไลน์มันดูยากจังเลย เมื่อก่อนมาดามแนสก็เป็นคนหนึ่งนะ ที่พูดว่าเฮ้ยออนไลน์มัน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 น่าจะยากนะ เพราะว่าโหฉันต้องมานั่งทำนู่นทำนี่มันดูยุ่งยากอะไรเงี้ย แต่คุณลองคิดดูสิคะว่า การที่คุณเรียนรู้เรื่องออนไลน์ กับมือถือของคุณแค่เครื่องเดียวเนี่ยมันประหยัดเวลาที่คุณจะต้องอ่าเดินทางไปทำงานหรือว่าไปเปิดร้านไปเปิดสาขาใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดคุณค้าขายมีสินค้าหรือว่ามีบริการอะไรทางออนไลน์เนี่ย คือเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้แม้แต่การเรียนรู้การเป็นเปิดคอร์สสอนอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำกันออนไลน์กันหมดละใช่ไหมเพราะว่าคนก็ไม่อยากจะมานั่งมาเจอกันหรือไป ตามห้องประชุมต่างๆ เพราะว่าก็ไม่อยากเสี่ยงใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเรามองว่ามันก็คือโอกาสนะ อย่างมาดามแนสเมื่อก่อนเนี่ยจะจัดสัมมนาจะสอนอะไรคนที่โอ้ต้องไปเช่าห้องประชุมต้องอะไรใช่ไหม เพราะว่าถ้าคนแบบมาเยอะๆเป็นร้อยคนอย่างเงี้ย มันก็ เออเราก็ต้องเช่าห้อง อะไรอย่างเงี้ยดูแลจัดการอะไรหลายอย่างบอกเลยว่าต้องจัดการอะไรเยอะมาก แต่ถ้าปรับใหม่เป็นว่าเฮ้ยไม่ไม่ไม่ต้องไปออฟไลน์แบบนั้นละไม่ต้องไปห้องประชุมอะไรละเอ้ยเราเจอกันทางมันมีหลายแอปพลิเคชันทั้ง Zoom ก็มี Google Meeting ก็มีใช่ไหมหรือว่าอ่ากลุ่มในใน Facebook เองก็มีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ คือเราอ่ะก็เสียเวลาเรียนรู้นิดนึง แต่การเรียนรู้ของเราเนี่ยมันสามารถเรียนรู้แล้วครั้งหนึ่งแล้วมันใช้ได้ไปตลอดนะมันก็คือคุ้มค่า เพราะว่าบางคนเนี่ยจะแบบไม่อยากเรียนรู้อะไรเลย มองแบบอย่างที่บอกก็คือมองเห็น ปัญหาในทุกโอกาสนะเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นมันก็มันก็ปัญหามันก็มีไปหมด แต่ว่าถามว่าลองหรือยัง ยังไม่ได้ลองเลย คิดถึงปัญหาไปนู่นไปนี่แล้ว เราก็ต้องลองแต่ลองในในจุดที่เราอะรับความเสี่ยงได้ อย่างเช่นเราอะรับความเสี่ยงในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม เราก็ต้องเขาเรียกว่า ต้องดูว่าอะไรล่ะที่มันแบบไม่ใช้ต้นทุนอะ pre-order หรือว่าถ้าเป็นอาหารเราลงรูปเราก็ทำอาหารกินอยู่แล้วไหมทำอาหารทุกคนมีใครไม่กินบ้างใช่ไหมในสามมื้อถ้าคุณไม่กินสามมื้อคุณอาจจะกินสองมื้อยังไงคุณต้องกินอะมื้อนึงพอคุณกินแล้วคุณก็ ถ่ายรูปจานอาหารที่คุณทำอ่ะจัดให้มันจานให้มันดูดีหน่อยก็ลงโพสต์ไปเฮ้ยมีใครสนใจจะสั่งเมนูนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้บ้าง เพื่ออะไรเพื่อที่ถ้าเรามีออเดอร์เราก็จะได้เตรียมตัวเตรียมได้ว่าเอ้ยเราจะทำกี่ออเดอร์เพื่อจะส่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณก็มีแบบ ออเดอร์ก็คือจ่ายเงินมาก่อนเลยนะส่งพรุ่งนี้อะไรเงี้ยมันทำได้นะเพราะว่า ถ้าเกิดเราก็เอาจากแค่วงใกล้ๆตัวเราก่อนเนี่ยก็คือ Idea ทำเงินจากการ work from home หรือแม้แต่บางคนเนี่ยค่ะคือเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์สวยๆดีๆอยู่แล้วบางทีแบบคอนโดเนี่ยเราปล่อยไว้นะมันไม่มีคนเช่ามันว่างอยู่เราทำยังไงมันจะแนะนำว่าเราก็ เอาเวลาตรงนี้ไปจัดตกแต่งปรับให้มันสวยงามนะให้มันอัปเดตขึ้นแล้วก็เรียนรู้การถ่ายรูป ให้สวยงามนะว่าทำถ่ายยังไงมุมไหนมุมกว้างมุมแคบยังไงซึ่งจริงแล้วมาดามแนะมีทำไว้ในไลฟ์นะว่าเวลาคุณมีอสังหาริมทรัพย์แล้วคุณแบบจะต้องเตรียมอะไรบ้างแล้วหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องการเตรียมภาพการถ่ายภาพมันมันก็มีแนะนำว่าถ่ายภาพยังไงหน้าบ้านยังไงห้องน้ำยังไงมีถ่ายมีมีบอกไว้ก็ไปย้อนดูได้ในไลฟ์ ก่อนๆหรือไม่ก็ไปตามในช่อง YouTube ชื่อช่องมาดามแนะนั่นในนั้นอ่ะจะมีเล่านู่นเล่านี่ไว้ซึ่ง แทนที่คุณจะปล่อยไว้ให้มันโทรมๆเฉยๆใช่ไหมคุณก็ไปจัดการปรับอะไรปรับลุคให้มันดูดีขึ้นแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ลองฝากเอเจนต์หรือลองโพสต์ขาย ในกลุ่มในกลุ่มอะไรต่างๆมันมีเยอะแยะเลยฟรีเว็บไซต์ก็มีให้คุณโพสต์ขายเนี่ยแหละค่ะ คือถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆนิ่งๆอ่ะมันก็ไม่เกิดโอกาสอะไรเกิดขึ้นไงคะแต่ถ้าเกิดเราลงมือทำเราไปตกแต่ง ปรับให้มันดูแบบสะอาดสะอ้านแล้วปรับให้มันดูน่าอยู่เช่นแทนที่เราจะทิ้งแบบเตียงอ่ะบางที่มาดามแนทเห็นเงี้ยพอมันไม่มีคนเช่าไม่มีคนซื้อเราก็ปล่อยแบบ เตียงก็ปล่อยเห็นแค่ฟูกกับเตียงอย่างเงี้ยเวลาเราถ่ายรูปออกมามันก็ไม่สวยละหรือบางทีถ้าเกิดมีคนสนใจจะดูพอไปดูแล้วมันรู้สึกแบบแห้งๆอ่ะคุณสังเกตไหมเวลาเราไปดูบ้านตามโครงการหรืออะไรเงี้ยพอเราเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยมันว้าวอ่ะ มันว้าวเพราะอะไรมันว้าวเพราะเขาทำโชว์รูมทำตกแต่งเอาไว้อุ้ยว้าวแต่พอแบบพอเราจะซื้อจริงๆเราไม่ได้ซื้อโชว์รูมใช่ไหมเราไปซื้อบ้านเปล่าจริงเราเปิดแบบเราก็แบบตกหลุมรัก คือตกหลุมรักบ้านตัวอย่างไปอ่ะพอเราไปเห็นบ้านเปล่าถึงมันจะยังไงเราก็รู้สึกแบบ imagine ไอ้บ้านตัวอย่างนะว่าเอ้ยมันจะต้องมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันเยอะมากนะที่เราตกหลุมละหลุมรักแบบนี้แล้วก็ลูกค้าก็คือแบบตัดสินใจซื้อแม้แต่คอนโดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าต้องมนพอไปถึงโอ้เห็นโชว์รูมสวยๆนะแล้วก็เห็นคนนู้นคนนี้ซื้อกันเอาตัวเองก็จองไปบ้างอะไรเงี้ยพอมาคิดอีกทีตายฉัน หลวมตัวจองไปได้ยังไงมีมีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้ความสำคัญอย่าปล่อยให้โทรมถ้าเกิดว่าเราไม่มีคนเช่าอยู่เราก็ไปปรับให้มันสวยงามให้มัน fresh อยู่ตลอดนะ ที่นอนเนี่ยมาดามแนะนำว่าควรจะมีผ้าปูที่นอนยังไงก็แนะนำว่าต้องมีผ้าปูที่นอนปลอกหมอนเข้าไปดูแล้วมันจะรู้สึกแบบ น่าอยู่มากกว่าอย่างนี้นะคะ โต๊ะอาหารเนี่ยก็จัดจานชามวางเอาไว้คือเอางี้คุณไม่ต้องทำแบบ full option แบบโชว์รูม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ทำให้มันดูแบบเออน่าอยู่อ่ะมันมัน welcome อ่ะ เออทำอย่างนั้นนะแล้วเวลาถ่ายรูปมานะมันคนละ feeling เลยคุณ แล้วอ่าพอพอมันเห็นรูปสวยๆอย่างเงี้ยคุณเอาไปโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีเอเจนต์เห็นเขาก็เฮ้ยเห็นรูปห้องคุณสวยดีบางทีเขาก็เอออยากจะช่วยคุณเอาไปขายหรือไปหาคนเช่าอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะก็คือ Idea แบบทำเงินจากการ work from home ที่ว่าแทนที่เราจะอยู่เฉยๆใช่ไหมหรือบางคนแบบอยู่บ้านเนี้ยมีไลฟ์สไตล์แบบ คือคือการทำเงินจาก work from home เนี่ยมาดามต้องบอกว่ามันก็ต้องถูกจริตกับไลฟ์สไตล์ของคุณนี่นะ อย่างเพื่อนบางคนเนี่ยนะเขามีเขาเป็นคนชอบแบบดูแลบ้านจัดระเบียบบ้านชอบทำอาหารใช่ไหมเขาก็โพสต์ของเขาทุกวันเกี่ยวกับเรื่องการจัดบ้านเกี่ยวกับการจัดระเบียบตรงนู้นตรงนี้เมนูอาหารแบบแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แบบ full option เลิศหรูแบบจัดโต๊ะแบบโห full แต่ว่าเขาเรียกว่า เขาก็เป็น Idea ที่เหมือนกับเล่าให้ฟังว่าวันนี้เขาทำอะไรอะไรเงี้ยก็มีคนสนใจเยอะเลยนะแล้วพอเวลาเขาโพสต์ เสนอเกี่ยวกับเรื่องของแบบวัตถุดิบอะไรบางอย่างเงี้ยกุนเชียงอร่อยอร่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีคนสนใจสั่งซื้อเยอะเลยนะคะก็คือขายได้เนี่ยค่ะคือตรงนี้ที่มามาดามแนทมาแนะนำ Idea เรื่องแบบการทำเงินจาก work from home เนี่ยเพราะตัวมาดามแนทเองก็ตกผลึกเหมือนกันว่าเฮ้ยเรา อยู่บ้านอะ ธุรกิจของเรามันมีแบบตอนเนี้ย เรื่องของธุรกิจเนี่ยการขายอสังหาริมทรัพย์มันเป็นอสังหาริมทรัพย์ชิ้นใหญ่มันไม่ได้แบบปิดดีลกันทุกวันเข้าใจไหมมาดามแนทเองก็ต้อง มี business model แบบที่เล่าให้ฟังเหมือนกันอย่างตอนนี้อยู่บ้านเนี่ยมาดามแนทก็จะเริ่มคิดละอะเดี๋ยวเราจะแบบทำยังไงบ้างจะมีรายได้หรือว่าจะทำอะไรยังไงหรือว่าเราจะให้ประโยชน์กับแฟนเพจของเรายังไงบ้างอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวหลังจากเนี้ยคุณก็จะค่อยๆเห็นเพราะบางทีแบบมาดามแนทที่ไม่ได้บอกตรงนี้หมดเนี่ยเพราะว่า Idea บางอย่างมันยังไม่ตกผลึกหรือมันยังไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนแน่นอนอย่างเงี้ยเราก็เดี๋ยวต้องค่อยๆทำดูไปแล้วก็ดู feedback ของแบบ แฟนๆด้วยนะว่าเออแฟนคลับของมาดามแนทเนี่ยแบบชอบแนวไหนยังไงอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคนที่ดูอยู่อ่ะหรือแม้แต่มาดูตามย้อนหลังเนี่ยก็เขียนมาเล่าได้นะว่าอยากจะให้มาดามแนทมาแชร์อะไรเพราะว่าจาก การทำคลิปทางช่อง YouTube หรือว่าทำ ทำคลิปวิดีโอในเพจเนี่ยส่วนมากคนจะมาดูคลิปเกี่ยวกับแบบอย่างเช่นต้นไม้มงคลนะการจัดบ้านด้วยด้วยไม้ใบอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องของการจัดตกแต่งบ้านเงี้ยคนก็แบบชอบเยอะมากทั้งที่มาดามแนทเองอ่ะหลักๆงานก็คือว่าการที่เราเป็นเอเจนซี่เป็นตัวแทนรับซื้อฝากขายอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ย บางทีแฟนคลับเขาอาจจะไม่ได้แบบโอ๊ยมาอุดหนุนซื้อ คอนโดซื้อบ้านของเราตลอดใช่ไหมบางทีก็ ก็มาเห็นเรื่องของคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้เรื่องของของตกแต่งเขาอาจจะสนใจหรือแบบ เออชอบอยากให้มาดามแนทมาแชร์ Idea อะไรเงี้ยซึ่งยอมรับเลยนะว่าย้ายบ้านมาตั้งแต่เดือนตุลาเนี่ยก็ ครึ่งเกินครึ่งปีแล้วเนาะเพราะเดือนนี้เดือนกรกฎาคม บ้านนี่ยังแบบมีเฟอร์นิเจอร์มีของตกแต่งยังไม่ครบเลยเพราะว่าติดเรื่องสถานการณ์เนี่ยแหละค่ะของบางอย่างเนี่ยติดอยู่กับสถานที่ส่งเนี่ยนานตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เพราะว่าเขาอะ เหมือนอยู่ในเขตที่มันสุ่มเสี่ยงเราก็กลัวใช่ไหมเราก็ไม่อยากให้เขาเอามาส่งเพราะมาส่งอะมันต้องมีคนแบบ จัดส่งมันต้องหลายคนมันต้องเยอะบางทีบางชิ้นของเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นต้องใช้คนแบบสิบคนอย่างเงี้ยโอ้มาดามนั้นก็แบบ เออปล่อยยอมมีน้อยชิ้นตอนนี้ก่อนดีกว่า ดีกว่าที่จะเสี่ยงเพราะมันไม่คุ้มกันนะ เลยอ่ะยังมีอะไรเยอะมากที่แบบ มาดามแนสจะมาให้ดูว่าเออมันมีอะไรทำอะไรอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเฮ้ยไหนๆเราก็ work from home อ่ะถ้าเกิดเรามีแบบทำนู่นทำนี่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของบ้านอ่ะก็เออเราก็แชร์ Idea ได้นะ แล้วมันจะทำเงินจากไหนล่ะบางคนก็งงนะว่าทำเงินจากไหน ต้องเข้าใจนะคะ ว่าบางอย่างเนี่ยเงินมันยังไม่ได้มาทันที และเราเองอ่ะถ้าเราคิดเรื่องเงินตอนแรกเลยอ่ะเราจะเหมือนจะเครียดกับมันอ่ะเหมือนที่มาดามแนทบอกไงคะว่าเวลา Idea ทำเงิน work from home ก็คือทำจากสิ่งที่ใกล้ตัวที่เราชอบนี่แหละ เราไม่ต้องไปคิดก่อนว่าเฮ้ยเราจะได้เงินเท่านั้นเท่านี้เลย เหมือนกับบางคนชอบทำอาหาร คุณก็กินอยู่แล้ว คุณก็แค่ถ่ายรูปอัพลง เหมือนเพื่อนมาดามแนทคนหนึ่งเพื่อนรุ่นน้องที่เขาแบบทำอาหารให้ครอบครัวทำอะไรเขาทำน่ากินมากเลยอะแล้วก็แบบจัดบ้านจัดอะไรมีระเบียบมากนะ คนก็แบบชอบก็ดูเขาแล้วก็ชอบเรื่องอาหารการกินที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูการจัดระเบียบบ้านอะไรของเขาเนี่ย คือมันมันดีมากนะแบบ คือเขาเรียกว่ามันมันเหมือนกับว่ามันแชร์ Idea อย่างเงี้ย เชื่อไหมถ้าเกิดว่าเขานะคิดจะทำอาหารแบบส่ง Delivery เนี่ย เชื่อเลยถ้าเขาโพสต์ปุ๊บเนี่ยต้องมีคนติดตามแล้วก็ต้องมีคนสั่งเขาแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างถ้าคุณเป็นคนชอบทำอาหาร คุณก็ถ่ายรูปเมนูที่คุณทำทุกวันทุกวันลงไปเรื่อยสักพักหนึ่งสักอาทิตย์สองอาทิตย์เงี้ย แล้วอ่ะคุณเริ่มออเดอร์นะยั่วให้คนน้ำลายไหลก่อนแล้วคุณก็เริ่มรับออเดอร์อย่างเงี้ยนะมาดามแนทว่าแต่พอดีมาดามแนทนี่แบบคือก็ชอบที่จะทำอาหารนะ แต่ไม่ได้มีฝีมือขนาดนั้นคือทำได้ให้ตัวเองทานแล้วก็คนในครอบครัวทาน ใครที่แบบมีฝีมือในเรื่องอาหารก็มาแชร์ได้นะ แต่มาดามแนทต้องบอกก่อนว่าชอบครัวสวยๆ ชอบอ่ามีจานชามสวยๆนะเขาเรียกว่าอ่าแต่งองค์ทรงเครื่องเนี่ยครบ แต่เรื่องฝีมือนี่คืออีกเรื่องนึงคือชอบจัดจานจัดอะไรให้มันดูสวยงามอะไรเงี้ย แต่ว่าในเรื่องของฝีมือที่จะเอาไปแบบขายหรือให้ใครกินข้างนอกอะไรเงี้ย ต้องบอกว่าต้องขอตัวก่อนเพราะว่ายังไม่มั่นใจนะอาอาจจะมีเรื่องแง่มุมอื่นๆ ที่จะมาแชร์ Idea ได้ ซึ่งบางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าการ work from home ให้ทำเงินเนี่ยมาดามแนทก็ไม่ได้หมายความแค่ว่าคุณจะต้องทำเงินแค่ตอนนี้ เพราะมาดามแนทบอกแล้วว่าคนเราควรจะต้องมี business ในเรื่องอ่า business อ่าเขาเรียกว่าโมเดลในการได้เงินเนี่ยสามแบบด้วยกันก็คือแบบทุกวันนะแบบรายเดือนจะเป็นรายสัปดาห์ก็ได้อะนะแล้วก็รายเดือนแล้วก็เป็นแบบโปรเจกต์ไปนะคะคือคุณต้องมีหลากหลายรูปแบบอะไม่ใช่ว่าจะรอแบบเงินก้อนใหญ่อย่างเดียวอ่าบางทีมันก็อ่ามันมันช่องทางเดียวอะมันมันเสี่ยงเกินไปนะ สำหรับใครที่ดูอยู่เนี่ยก็แชร์ Idea นี้ไปด้วยนะคะว่าคนที่เขาแบบบางทีนึกไม่ออกไม่มีทางออกเนี่ยเขาจะได้เอา Idea เนี้ยไปทำเงินได้เราจะได้เหมือนช่วยๆกัน support กันสำหรับคนไหนมีเพื่อนแล้วเขาเอา Idea นี้ไปทำเช่นเขาอาจจะทำอาหารขายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ช่วยกันอุดหนุนนะคะสำหรับเพจมาดามแนทเองก็ยินดีนะคะเดี๋ยววันไหนจะเปิด ให้แฟนคลับอะเข้ามาโพสต์ว่า มีทำขายอะไรหรือว่ามีบริการอะไรยังไงบ้างนะ มาดามแนทเองแล้วก็แฟนคลับก็จะได้ไปช่วยกัน support อุดหนุนกันนะเพราะช่วงนี้พวกเราทุกคนน่ะก็ต้องเขาเรียกว่าต้องมีสติแล้วก็ต้องรู้ว่ายังไงเราก็ต้องอยู่ต่อไปดำเนินต่อไปเพราะฉะนั้นเงินหรือว่ารายได้เนี่ยเราก็ต้องมีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดหาหนทางนะคะสำหรับวันนี้มาดามแนทไปแล้วค่ะแล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ